สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับวิเคราะห์ฟุตบอล ประจำวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ผมจะมาคัดเน้นๆให้ 3 ตัวเหมือนเดิมครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรก กันโชเซเรียอาอิตาลี เวโรนาเปิดบ้านพบกับลาซิโอ เจ้าบ้านเวโรนาผลงานในบ้านของพวกเขาช่วงหลังทำได้ดี เพราะชนะมา 2 เกมติดต่อกัน ขณะที่ทีมเยือนลาซิโอ พวกเขาเป็นทีมที่ดีเช่นกัน เพราะผลงานนอกบ้าน 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด เรทราคาเปิดออกมาให้ทัพอินซีฟ้า ขาว เป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าลาซิโอนั้นแข็งแกร่งกว่าเยอะ เกมรุกก็อันตราย แถมตอนนี้พวกเขาก็รั้งอยู่ในอันดับที่ 4 ของตาราง มีลุ้นไปลุยแชมเปี้ยนลีกทำให้เชื่อว่าพวกเขาจะสู้อย่างถึงที่สุดเพื่อคว้าโอกาสนั้นให้ได้ และการจะทำอย่างนั้นได้ ก็คือต้องเริ่มเก็บ 3 คะแนนในเกมนี้ ฉะนั้นแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ คู่นี้ผมให้ลาซิโอ ไปต่อกันคู่ที่ 2 ครับ ลาลีกาสเปน ราโยบาเยกาโน เปิดบ้านพบกับอันเมเรีย โดยเจ้าบ้าน ราโย บาเยกาโน ภายใต้การทำทีมของอันโดนีอิราโอลา พาทีมเรียกความมั่นใจมาได้ในเกมที่แล้ว ด้วยการเอาชนะบิยาเรอันในเกมยากมาได้ ซึ่งก็ทำให้ผลงานตลอด 3 เกมหลังสุดแพ้มาแค่หนเดียวเท่านั้น ทางฝั่งอันเมเรียของกุนซือรูบิน ผลงานในเกมลีกของทีมดีขึ้นมาต่อเนื่องเกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เป็นการเอาชนะ เอสปันยอนมาได้ซึ่งก็ทำให้ผลงานของทีมตลอด 6 เกมหลังสุดในเกมลีกแพ้มาแค่หนเดียวเท่านั้น ดูแล้วเกมนี้ อันเมเรีย ฟอร์มดีและเล่นกันได้เหนียวมากก็จริง แต่ทว่าปัญหาในเกมเยือนของทีมก็ยังเป็นจุดอ่อนที่ยังแก้กันไม่ตก เพราะยังไม่เคยชนะใครเลย ดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะลุ้นได้เฮมากกว่าคู่นี้ ผมให้ราโยบาเยกาโน และคู่ที่ 3 ของค่ำคืนนี้ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แบล็กเบิร์นโรเวอร์จะเปิดบ้านพบกับวีแกนแอตแลนติก นัดนี้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ทีมเจ้าบ้านที่ฟอร์มก็ยังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่ วันนี้มาต้องมาเจอกับทีมเยือนอย่างวีแกนแอตแลนติกที่ฟอร์มกำลังย่ำแย่ สถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุด เจ้าบ้านดูดีกว่า โดยแบล็กเบิร์นโรเวอร์สดนะได้ 3 เสมอกัน 1 วีแกนแอตเลติก ชนะได้ 1 ด้วยฟอร์มปัจจุบัน เจ้าบ้านดูดีกว่าเยอะ และด้วยความได้เปรียบในการเล่นในบ้าน น่าจะเฉือนชนะได้คู่นี้ ผมให้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ก็มาสรุปกันอีกทีนะครับ คู่แรกผมให้ไปที่ลาซิโอ คู่ที่ 2 ราโยบาเยกาโน และคู่ที่ 3 แบล็กเบิร์นโรเวอร์ ใครชอบตามนี้ก็จัดได้เลยนะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี แตกอิ่มอิ่มจุกๆกันนะครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ